รถเสียแล้วก็น้องหอมออกไปขายของไม่ได้นะคะ
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไมซงค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องหอมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอน้องหอมหลายวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงน้องหอมบ้างนะคะ <laughs> วันนี้นะคะน้องหอมได้มีเวลานะคะ ก็มา ออกคลิปเนาะว่าส่วนมาก ช่วงนี้นะคะ น้องหอมไม่ค่อยว่างเลยนะคะ น้องหอมจะยุ่งแต่เรื่องขายของนะคะ แล้วก็ ไม่ที่น้องหอมไม่ได้ถ่ายทำคลิปลงนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ว่างจริงๆเลยนะคะ และน้องหอมก็ไม่ทิ้งในการทำ YouTube นะคะ ก็อาจจะมีคลิปลงบ้างไม่ได้ลงบ้างเนาะ และเพราะว่าอาชีพที่น้องหอมทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ อะไรที่ทำได้ก็ยังทำไปก่อนเนาะ เพราะว่า YouTube น้องหอมจะมาทำเป็น อาชีพหลักเลยมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า รายได้จาก YouTube มันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ มันก็ไม่พอใช้เนาะ เพราะว่าน้องหอมมีภาระหลายอย่างที่ต้องใช้จ่ายนะคะโปรดให้พี่ๆทุกคนเข้าใจน้องหอมด้วยนะคะ แต่น้องหอมช่วงนี้น้องหอมอะไรที่ทำได้น้องหอมก็ทำไปนะคะ ก่อนหน้าที่น้องหอมจะมาทำ YouTube น้องหอมก็เคยเป็นแม่ค้าขายของกินมาก่อนอยู่แล้วนะคะ และตอนนี้ก็โควิดก็ไม่มีแล้วเนาะ น้องหอมก็เลยได้กลับมาขายของเหมือนเดิมนะคะ และอ่า อ่า YouTube นะคะ น้องหอมก็ได้ทำในช่วงที่น้องหอมว่างเนาะ ถ้าน้องหอมไม่ว่างน้องหอมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำคลิป อาจจะไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะคะ เพราะว่าน้องหอมจะมายึด ให้เป็นอาชีพหลักเลยมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอาตรงๆเลยนะคะ ผู้ติดตามน้องหอมก็ไม่ได้เยอะเท่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็น้องหอมก็ไม่ได้เป็นคนดังมาจากไหนนะคะ แล้วก็ ยอดรายได้จากที่น้องหอมได้จากทาง YouTube นะคะ ต่อเดือนก็จะได้ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน กว่าบาทเอ๊ะแค่นั้นเองนะคะ ต่อเดือนนะคะ น้องหอมก็ไม่พอใช้จ่ายหรอกนะคะ เพราะว่าน้องหอมต้องใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีภาระหลายอย่างที่ต้องใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ ก็จนตอนนี้โควิดหายแล้วนะคะ น้องหอมก็ เริ่มออกขายของเหมือนเดิมนะคะ น้องหอมก็ขายของบ้างแล้วก็ทำ YouTube บ้างนะคะ ก็ทำรวมๆไปเนาะ YouTube ก็ถ้าน้องหอมว่างน้องหอมถึงจะมาถ่ายคลิปลงนะคะ ก็ ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ เข้าใจน้องหอมด้วยนะคะ เพราะว่าน้องหอมมีภาระหลายอย่างที่ต้องจ่ายที่ต้องใช้อะไรแบบนี้เนาะ ก็พี่ๆทุกคนก็อาจจะเข้าใจนะคะ ก็เหมือนตอนนี้นะคะน้องหอมคือในวันนี้นะคะที่น้องหอมมีเวลามาออกคลิปนะคะก็จะเล่าให้ฟังนะคะคือตอนนี้รถเสียอยู่นะคะรถเสียแล้วก็น้องหอมออกไปขายของไม่ได้นะคะปกติเนาะน้องหอมจะออกไปขายของตามตลาดนัดนะคะแล้วก็คือจะไปทุกอาทิตย์เลยนะคะอาทิตย์หนึ่งก็จะไปสามวันนะคะ สองวันหรือสามวันบางทีถ้ามีงานหรือว่ามีปอยมีงานอะไรอย่างนี้นะคะก็สี่ห้าวันเลยนะคะเมื่อวันอาทิตย์นี้นะนะคะในในอาทิตย์นี้เนาะก็ตั้งแต่วัน จันทร์ ไปวันเสาร์ก่อนนะคะวันเสาร์แล้วก็หยุดพักวันอาทิตย์นะคะแล้วก็วันจันทร์อังคารพุธนะคะสามวันเลยนะคะแล้วก็เพิ่งได้มาหยุดนะคะแล้วก็ที่จริงคือ รถน้องหอมเสียก่อนนะคะถ้าไม่เสียก่อนก็อาจจะได้ไปอีกนะคะตอนนี้คือรถน้องหอมเสียนะคะแล้วก็น้องหอมก็ได้ถ่ายทำคลิปสั้นๆนะคะได้ถ่ายคลิปสั้นๆลงใน Facebook ไปแล้วนะคะวันนั้นที่น้องหอมไปขายของเนาะก็คือว่าฝนมันตกนะคะตกคือไม่ได้ตกหนักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ตกตลอดนะคะจนทำให้ถนนมันลื่นนะคะแล้วก็ คือวันนั้นที่ไปขายของนะคะมันจะเป็น งานปอยเลี้ยงเมืองนะคะเลี้ยงเจ้าเมืองประมาณนี้นะคะปีละหนึ่งครั้งเองนะคะแล้วก็คือแต่ละที่ที่น้องหอมไปมันไม่ได้มันไม่ได้ซ้ำกันนะคะไปแต่ละที่คือ อ่ายังไงอะแต่ละหมู่บ้านนะคะมันไม่ได้เขาไม่ได้จัดพร้อมๆกันเนาะเพราะว่า อ่าวันที่ฝนตกนะคะน้องหอมก็ได้ไปอีกหมู่บ้านนึงนั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นงานวันปอยเลี้ยงเจ้าเมืองนั่นแหละนะคะก็ได้ไปขายของนะคะก็ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะไปขายของจน จนถึงเที่ยงนะคะฝนตกตลอดเลยนะคะคนมาทำบุญก็มากันแทบจะไม่ได้นะคะแล้วก็คนมาขายของคนจะซื้อกินก็ไม่มีนะคะคนขายของก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็ที่น้องหอมไปขายของน้องหอมตื่นเช้าไปนะคะแล้วคือในช่วงนั้นฝนก็ตกปรอยๆอยู่นะคะแต่ว่าถนนมันก็ยังไม่ลื่นแล้วก็ยังไม่อะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าตอนไปก็มีลื่นบ้างแต่มันรถไม่ได้รถไม่ได้รถน้องหอมมันไม่ได้ไปติดขี้โคลนหรือว่าก็ยังไปได้เนาะเพราะว่ารถน้องหอมมีโฟวินนะคะรถน้องหอมเป็นรถกระบะนะคะแล้วก็ขับไปได้เรื่อยๆแต่มันก็จะลื่นไปลื่นมาอยู่นะคะวันนั้นไปด้วยแล้วก็ใจสั่นด้วยนะคะ <laughs> กลัวเนาะและทีนี้ก็ คือ ไปได้ไปรอดแล้วนะคะแล้วก็ทีนี้ ช่วงประมาณ เจ็ดแปด โมงประมาณนี้นะคะก็เริ่มมีคนมาเรื่อยๆนะคะก็มีรถติดบ้างมีอะไรบ้างนะคะก็ไปช่วยคนอื่นเขา เอารถของตัวเองไปช่วยคนอื่นดึงรถนะคะก็ไปช่วยบ้างก็ได้อยู่นะคะแล้วก็ไปช่วยคนอื่นเขาขนของมาขายบ้างนะคะคนที่เขามาขายของอะไรพวกนี้เนาะเขารถมันติดนะคะรถมันติดขี้โคลนนะคะมาไม่ได้ก็ไปช่วยเขา เอายกของของเขามาใส่ที่รถของเราแล้วก็เอามาวางที่ขายของให้นะคะก็ไปช่วยเขาก็ไปไปมามายังได้อยู่เลยนะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นรถเล็กๆนะคะจะติดขี้โคลนแน่นอนนะคะไปไม่ได้เลยนะคะแล้วก็คือวันนั้นนะคะรถนี่คะติดนะคะไม่รู้กี่คันไม่รู้น่าจะสิบคันยี่สิบคันได้นะคะแล้วก็ คนเขาก็ไปช่วยกันนะคะไปขุดขี้โคลนเพราะว่า เวลาเราเหยียบเร่งไฟรถนะคะแล้วก็โคลนมันก็ยิ่งลึกเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็รถมันก็จะไปไม่ได้เนาะแล้วก็คนเขาก็จะมาช่วยๆกันนะคะอย่างเช่นในคลิปที่น้องหอมถ่ายลงเฟซไปนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะให้ดูคลิปนะคะที่ได้ถ่ายไว้ในวันนั้นนะคะก็มีคนมาช่วยกันนะคะแล้วก็เอารถอีแตนนะคะรถอีแตนนี่คือมันจะแรงมากนะคะแล้วก็เอารถอีแตนมาช่วยดึงนะคะบางคันก็คือมันจะช่วยมันจะดึงแล้วก็ผลักมันไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันเข้าไปลึกมากนะคะก็ต้องเอารถใหญ่หรือว่ารถอีแตนที่เครื่องมันแรงนะคะมาช่วยดึงก่อนนะคะถึงจะได้นะคะวันนั้นคือรถติดกันโอ้โหเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายๆเนาะก็น่าจะเกือบเกือบเที่ยงนะคะฝนก็เริ่มหยุดนะคะตอนนั้น คนที่มาเที่ยวในงานนะคะก็เดินเท้าเปล่ามานะคะแล้วก็เหยียบเหยียบ อะไรนะเขาเรียกอะไรขี้โคลนขี้โคลนนะคะก็ภาษาไทยใหญ่ก็จะเรียกขี้กลมนะคะ <laughs> ก็ขาเป็นขี้ดินขี้กลมมาหมดเลยนะคะก็เหยียบอย่างนั้นมาเลยไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะคะก็ ฝนจะตกแล้วคนก็ไปช่วยกันเยอะเนาะแต่ว่าน้องหอมเป็นผู้หญิงก็ไปช่วยไม่ได้นะคะน้องหอมก็ขายของก็ไม่ได้นะคะในช่วงนั้นเนาะน้องหอมก็เลยมาออกมาถ่ายคลิปในช่วงที่ ที่พี่เขาช่วยกันดันรถนะคะแต่ว่าถ่ายไม่ทันตอนที่เขาอีแตนมาลากนะคะไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะคะ วันนี้มาขายของนะคะดูบรรยากาศในงานนะคะฝนตกนะคะดู มันไม่มีใครมาเลยอ่ะเพราะฝนตกหนักมากนะคะถนนก็ไม่ดีเลยนะคะแล้วก็ มีรถ มีรถนะคะรถเอ่อ ยังไงอ่ะ มันรถมันมาไม่ได้นะคะถนนก็ลื่นหมดเลยนะคะดูเพิ่งเอารถอีแตนนะคะเอารถอีแตนมาลากออกไปนะคะ ถนนไม่ดีเลยนะคะ โอ้โหโชคดีนะคะน้องหอมมาเช้ากว่าคนอื่นก็เลยรถไม่รถไม่ติดนะคะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะรถมันจะ ติดตรงขี้โคลนนี้นะคะมันไปไม่ได้เลยนะคะดูขนาดรถเล็กๆก็ต้องเอามาลากเอาเชือกมาลากนะคะ ดูบรรยากาศในงานนะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน ดูนะคะไม่มีใครมาเที่ยวเลยนะคะ เพราะฝนตกหนักมาก ดูนะคะ ดูบนท้องฟ้านะคะไม่เห็นว่าจะมีพี่แววจะแดดออกเลยนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ พี่ๆทุกคนก็อาจจะได้เห็นกันบ้างแล้วเนาะเพราะว่าน้องหอมถ่ายลง เฟซบุ๊ก ไปนะคะแล้วก็คือว่าอันนี้คือในช่วงเช้านะคะในช่วงเช้าเนาะเพราะว่ารถน้องหอมไปได้ดีแล้วนะคะเพราะว่ารถน้องหอมเป็นรถมันเป็นรถกระบะนะคะมันสูงเนาะแล้วก็ไปได้ฝนวันนั้นตกทั้งวันเลยนะคะก็ น่าจะตอนเที่ยงเนาะที่ฝนหยุดนะคะฝนหยุดก็เริ่มมีคนมาเที่ยวนะคะแล้วก็เริ่มได้ขายของบ้างแล้วนะคะแล้วก็คือว่ามีคน คนที่มาทำบุญหรือว่าคนที่มาเที่ยวนะคะก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะคะแต่ละคนที่มาเที่ยวนะคะก็เหยียบขี้โคลนมาอย่างเดียวนะคะ <laughs> ก็ตลกดีเหมือนกันนะคะไปขายของนะคะไม่ได้ไม่เคยเจอ สถานการณ์แบบนี้เลยนะคะวันนั้นไปนะคะเจอฝนตกนะคะโอ้โหจนแบบ คิดว่าไม่ได้ขายของแน่เลยนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายโมงไปก็ฝนเริ่มหยุดแล้วนะคะแต่ว่าวันนั้นทั้งวันไม่มีแดดเลยนะคะแล้วก็แต่ก็พอดียังดีที่ยังมีคนมาเที่ยวแล้วก็มีคนมาซื้ออยู่นะคะเพราะว่าในงานทั้งในงานมีน้องหอมขายน้ำหวานนะคะมีน้องหอมแค่เจ้าเดียวนะคะก็เลยทำให้ขายดีนะคะน้องหอมจะขายของแปลกๆเนาะไม่ได้ทำขายไม่ได้ขายของซ้ำคนอื่นนะคะถ้าขายของที่ซ้ำกันก็อาจจะไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะคะน้องหอมจะ ของที่น้องหอมมาขายก็จะมีพวกน้ำหวานนะคะหลายอย่างแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายทอดนะคะแล้วก็ มีปลาหมึกย่างนะคะแล้วก็ได้ขายดีมากเลยนะคะวันนั้นแทบไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ได้ขายนะคะส่วนมากที่ไปขายในงานหรือว่าในปอยอะไรพวกนี้จะได้ขายดีกว่าตลาดนัดนะคะสุดท้ายนะคะไปแล้วก็ไม่คุ้มเลยนะคะที่ ขากลับนะคะทำให้รถน้องหอมเสียเนาะรถจมไปเกือบจะครึ่งคันนะคะเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะ
นี่ก็คือสภาพรถที่เสียและแช่อยู่ในกลางน้ำนะคะ
จมไปเกือบครึ่งคันนะคะก็แฟนน้องหอมออกไปซื้อน้ำแข็งให้นะคะแล้วก็ทีนี้ขากลับเข้ามาแฟนโทรมาบอกว่ารถติดตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็คือมันออกไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็คือต้องจ้างรถแมคโครมาลากออกนะคะคือสงสารรถมากเลยนะคะรถคันนี้นะคะคือเป็นรถที่น้องหอมรักมากนะคะคือ เก็บมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ซื้อมาด้วยตังค์ตัวเองนะคะก็เลยทำให้เราทำให้น้องหอมรักมากนะคะรักเหมือนเป็นลูกคนที่สองเลยนะคะรถคันนี้นะคะคือแฟนโทรมาบอกว่าตอนนี้รถติด ตรงกลางน้ำเลยนะคะติดทรายอยู่แล้วก็เครื่องดับไปแล้วนะคะแล้วก็คือมันออกไม่ได้นะคะแล้วก็แฟนบอกว่า เอาตังโทรมานะคะเอาตังมาให้หน่อยเดี๋ยวจะจ้างรถแมคโครลากออกนะคะและทีนี้น้องหอมก็ขายของอยู่นะคะลูกค้าก็เยอะด้วยนะคะวางมือก็ไม่ได้นะคะทีแรกคือไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรขนาดนั้นนะคะคือว่าน่าจะติดธรรมดาแล้วก็ จ้างให้รถเขามาลากออกแค่นั้นเองนะคะพอมาเห็นสภาพรถนะคะโอ้โหไม่ไหวเลยนะคะวันนั้นคือขายของอยู่มือสั่นนะคะมือสั่นแล้วก็ใจก็เต้นแรงมากนะคะคือรู้สึกสงสารรถนะคะไม่รู้ว่ารถจะเป็นยังไงบ้างนะคะสงสารรถมากนะคะคิดในหัวนะคะคิดว่า แฟนบอกว่าเอารถแมคโครมาช่วยออกอะไรเงี้ยน้องหอมก็คิดว่ารถน่าจะพังยับหรือว่า อ่ายังไงอะน่าจะเสียหายมากอะไรเงี้ยคือจนทำให้ไม่อยากขายของเลยนะคะแล้วก็คือ ปลาหมึกที่น้องหอมเตรียมไปก็เยอะนะคะก็จนไม่เอาออกมาวางขายเลยนะคะคือ กลัวว่ารถจะเป็นอะไรมากกว่าไม่ตอนนั้นคือวินาทีนั้นคือไม่ได้ห่วงอะไรนะคะห่วงรถอย่างเดียวนะคะรถคันนี้คือเป็นรถที่น้องหอมเก็บมาแล้วก็ซื้อมาด้วยตัวเองนะคะก็เลยรักมากนะคะรักมากเหมือนเป็นลูกคนที่สองเลยนะคะเวลาไปขูดไปขีดใส่อะไรนิดนึงนะคะทำให้น้องหอมอยากจะร้องไห้เลยนะคะคือเหมือนแบบว่ารถรู้สึกเป็นแผลแล้วก็รู้สึกเจ็บไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะบางที แฟนก็บอกว่าน้องหอมบ้าหรือเปล่าอะไรนะคือรถมันไม่ได้มีใจมันมันไม่มีจิตใจมันไม่ได้มันเป็นแค่ อะไรอะเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็เหมือนกันอะไรเงี้ยพอเราใช้งานเขาอยู่กับเรามานานอะไรเงี้ยมันคือมันรักเหมือนเป็นลูกไปแล้วอย่างนี้นะคะก็คือได้ยินว่ารถไปติดตรงนี้แล้วก็มันสตาร์ทไม่ได้นะคะโอ้โหใจทำให้น้องหอมมือนี้นะคะระหว่างปิ้งปลาหมึกมือสั่นแล้วก็ใจสั่นแล้วก็คืออยากจะร้องไห้อะคือว่ามีคนเยอะแยะจะร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นก็ไม่ได้นะคะอันนี้คือไม่ได้โกหกนะคะพูดเรื่องความจริงเลยนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะคะระหว่างทางที่น้องหอมถ่ายมานะคะจะมีรถเอ่อ ตอนที่น้องหอมมานะคะรถน้องหอมก็ได้เอารถแมคโครลากออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาดูสภาพรถของตัวเองนะคะเป็นขี้โคลนหมดเลยทั้งคันนะคะก็ทีแรกคิดว่าไม่เห็นสภาพรถคิดว่าจมไปทั้งคันนะคะแต่ที่จริงคือไม่ได้จมทั้งคันนะคะก็มีคนมาช่วยผลักช่วยดันนะคะแล้วก็คือมันจมไปเกือบจะครึ่งคันนะคะก็สาเหตุนี้นะคะทำให้รถของน้องหอมเสียนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนดูนะคะ รถติดโคลนดินนะคะคือรถไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องเอาแมคโคร ต้องเอารถแมคโครแมคโครมา ช่วยทำถนนนะคะตอนนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแม่น้ำข้ามไปฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าสะพานมันเสียนะคะเขากำลังทำสะพานอยู่ ไม่มีสะพานเดินนะคะก็เลยต้องข้ามทางแม่น้ำนี้นะคะวันนี้ฝนตกนะคะถนนมันก็เลย ลื่นนะคะดูนะคะรถจะจอดฝั่งนู้นเยอะนะคะ และตอนนี้รถที่มาติดอยู่ฝั่งนี้คือไปไม่ได้นะคะก็ กำลังเอารถแมคโครทำถนนอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งน้องหอมมาขายของนะคะวันนี้ฝนตกหนักนะคะแล้วก็ รถน้องหอมก็มาติดอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะคือตอนนี้รถเสียนะคะรถไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้คือไม่ห่วงอะไรห่วงรถอย่างเดียวนะคะจะร้องไห้เหลือเกินนะคะวันนี้มาขายของไม่คุ้มเลยนะคะ รถน้องหอมนะคะเป็นรถกระบะแล้วทีนี้ ท่วม ท่วมเอ่อโคลนนะคะมันเข้า รถน้องหอมเข้าไปในโคลนดินเกือบครึ่งนะคะตอนนี้คือใช้รถแมคโครนี้มาลากออกนะคะ คือจะร้องไห้อะ สงสารรถนะ มาดูสภาพรถน้องหอมนะคะไปไม่ได้นะคะ ดูนะคะ รถเสียนะคะสตาร์ทไม่ได้ ใช้รถแมคโครลากออกนะคะนี้ดู ดูนะคะรถทั้งคันเป็นดินเป็นขี้โคลนหมดเลยนะคะ สตาร์ทไม่ได้ ของที่น้องหอมไปขายนะคะก็ใช้รถอีแตนนะคะจ้างรถอีแตนจ้างรถอีแตนไปลากมานะคะตอนนี้ นี่นะคะรถแมครถแมคโครกำลังทำ กำลังทำถนนให้รถฝั่งนู้นข้ามมาอยู่นะคะ ข้าวของน้องหอมก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะตอนนี้น้องหอมเดินมานะคะ ตอนนี้นะคะกำลังช่วยกันทำรถน้องหอมอยู่นะคะสตาร์ทไม่ติดนะคะ อันนี้เริ่มทำสตาร์ทได้บ้างแล้วแต่ว่าสตาร์ทได้แล้วก็ดับสตาร์ทได้แล้วก็ดับนะคะตอนนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะไม่มีใครรู้ไม่มีช่างรู้จักเรื่องรถเลยสักคนนะคะตรงนี้นะคะ สตาร์ทได้แล้วก็ดับสตาร์ทได้ก็ดับนะคะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ กำลังช่วยๆกันทำอยู่นะคะ
ก็คือวันนั้นไปขายของคือไม่คุ้มเลยนะคะได้ขายแค่ครึ่งวันนะคะตังที่ได้มาก็ไม่รู้ว่าจะพอใช้จ่ายในค่าไปซ่อมรถหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็รถได้ไปอยู่ที่อู่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ คือว่าเมื่อวานเนาะทางอู่เขาทางอู่ซ่อมรถนะคะก็ได้โทรมาบอกว่าคือเขาเรียกอะไรอะสมองสมองหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะที่มันเกี่ยวกับรถเนาะน้องหอมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าเขาตรวจจากคอมนะคะแล้วเขาบอกว่าอันนี้ตรงนี้ตรงนี้มันเสียหายนะเขากำลังจะส่งไปฝั่งไทยนะคะแล้วก็ไปสั่งซื้อหรือว่าไปตรวจสอบหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเขาบอกว่าเขาจะส่งไปฝั่งไทยนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเสียหายอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้คือยังไม่รู้ราคานะคะว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะคะก็คือรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะที่ได้ไปขายของที่ได้ไปขายของตรงนั้นแล้วก็ทำให้รถเสียนะคะคือไปที่อื่น ไม่มันไม่มีอะไรมัน คือไปที่อื่นมันก็ไปได้ปกตินะคะแต่ไปงานนั้นน้องหอมก็เคยไปปีแรกแล้วก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะแล้วก็คือจนทำให้รถน้องหอมเสีย ถึงตอนนี้นะคะ ก็เลยไปขายของไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เลย อยู่ว่าอยู่บ้านนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารถอีกกี่วันรถถึงจะซ่อมเสร็จนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไปขายของแล้วก็จะมาเจออะไรแบบนี้ แล้วก็จนทำให้รถเสียนะคะ ค่าซ่อมค่าซ่อมรถแต่ละทีมันก็ไม่ได้เหมือนรถมอไซค์เนาะ เพราะว่ามอไซค์แต่ละครั้งถ้าเราไปซ่อมมันก็เสียแค่ไม่กี่ร้อยเองนะคะ แต่ว่ารถยนต์นี้มันคือมันเสียรอบละเป็นหมื่นสองหมื่นขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ คือตอนนี้ยังคิดหนักอยู่เลยนะคะ ว่าค่าซ่อมรถจะหมดเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็คิดหนักอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ในช่วงระหว่างนี้นะคะ คือว่าน้องหอมไม่ได้ไปขายของนะคะ ระหว่างรถเสียเนาะน้องหอมก็อาจจะมีเวลาได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้เห็นกันบ้างนะคะ ก็น้องหอมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามน้องหอมมาตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าน้องหอมจะได้ลงคลิปหรือไม่ลงไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็มีพี่ เอฟ ซี หลายคนที่ส่งกำลังใจมาให้ทุกวันเลยนะคะ ก็น้องหอมต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แต่ว่า ที่น้องหอมไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ใครเลยนะคะ ช่วงนี้คือว่าน้องหอมยุ่งนะคะ ยุ่งคือว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องขายของนี่แหละนะคะ แม้แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีเวลาเล่นเลยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะได้ไปตอบคอมเมนต์ใครเลยนะคะ แต่ถึงยังไงนะคะ น้องหอมก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ พี เอฟ ซี ส่งกำลังใจมาให้ทุกวันเลยนะคะ ที่ จนทำให้น้องหอมมีกำลังใจอยากจะทำคลิปต่อไปนะคะเวลาว่างน้องหอมก็มาออกคลิปให้พี่ๆได้ชมกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่น้องหอมไม่ได้ไปเอ่อถ้าวันไหนที่น้องหอมได้ไปขายของหรือว่า เอ่อยุ่งอะไรแบบนี้น้องหอมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้พี่ได้เห็นกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหอมตลอดเลยนะคะ แล้วก็มี พี เอฟ ซี ขอมาบอกว่าตอนขายไข่ตอนไปขายของนะ อยากให้ถ่ายคลิปลงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือว่าอยากจะถ่ายอยู่นะคะ ถ้ามีคนถ่ายให้ก็อยากจะถ่ายในช่วงที่น้องหอมขายของอยู่เหมือนกันนะคะ ว่า ระหว่างที่น้องขาหอมขายของเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อยาก อยากถ่ายทำให้เห็นอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ถ้าเราเอาขากล้องแล้วก็ไปตั้งแล้วก็ถ่ายเอง เดี๋ยวพอขายของยุ่งๆอยู่เผื่อเดี๋ยวเผลอหันมาเดี๋ยวกลัวว่าคนเขาจะเอาโทรศัพท์เราไปก่อนนะคะ เพราะว่าในงานมันคนเยอะนะคะ แล้วก็ขายของก็ยุ่งมากเลยนะคะ แทบไม่มีเวลากินข้าวเลยนะคะ คนเยอะนะคะ ก็น้องหอมบอกตรงๆเลยนะคะ ว่าได้ขายดีนะคะ ขายดีคือจนแทบทำไม่ไหวปิ้งไม่ไหวเลยนะคะ คือเพราะว่า น้องหอมกับน้องคำพองนะคะ เราไปกันแค่สองคนเองนะคะ ก็คือช่วยๆกันเนาะน้องคำพองจะอยู่โซนฝั่งน้ำน้องหอมจะส่วนอยู่โซนฝั่งปิ้งแล้วก็ทอดนะคะ ถ้ามีคนถ่ายทำให้ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีคนถ่ายให้ก็เดี๋ยวน้องหอมจะถ่ายบรรยากาศที่น้องหอมได้ขายของเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้พี่ได้เห็นกันนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องหอมก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็คือวันนี้มาเล่าประสบการณ์ในวันก่อนที่ไปขายของมาเนาะก็จนทำให้รถเสียนะคะ มันไม่คุ้มเลยนะคะ <laughs> แต่ก็ทำไงไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราไม่ลองไปเราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ไม่มีใครรู้วันข้างหน้าด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่รู้นะคะ ถ้าไม่ไปก็รถอาจจะไม่เสียนะคะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องหอมแบบนี้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ